วิธีการทำปุ๋ยน้ำอินทรีย์สูตรญี่ปุ่น โดยการใช้หัวเชื้อ อ่าทำยังไง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ คุณดูครับนี่ยังไม่ได้หมักเลยนะ นี่แหละครับ สุดมาก เคอยู่ที่พันมิลลิกรัมแล้วครับ โอ้โหเขาจะให้มาสองตัวนี้ครับ ของผมจะใช้เป็นไซส์ใหญ่ขนาดสามสิบลิตรนะครับ เอ่อมันจะมีอยู่สามไซส์คุณสามไซส์ก็คือเอ่อไซส์เล็กก็จะทำได้ห้าลิตร ไซส์กลางทำได้สิบลิตร ส่วนตัวนี้ไซส์ใหญ่ทำได้สามสิบลิตรนะครับ <coughs> ทีนี้วิธีการทำก็คือเราเตรียมน้ำของผมไซส์ใหญ่เนาะผมเตรียมน้ำสามสิบลิตรในถังนะครับ ให้มันมีพื้นที่ว่างเอ่อในถังนิดนึง ถังผมเนี่ยขนาดสี่สิบลิตร ผมก็เติมน้ำไปสามสิบลิตร เหลือที่ว่างประมาณนี้เนาะ จากนั้นเราก็แค่เอาสองตัวที่เขาให้มาเนี่ยครับ เทลงไปนะ แล้วก็คนๆนิดนึงนะ ทีนี้ก็ปิดฝาหลวมๆ เก็บไว้ในร่มไม่ต้องไปทำอะไรเลยเจ็ดวันนะครับ หลังพอครบเจ็ดวันเราเริ่มใช้ได้เลยนะ อันนี้เป็นตัวอย่าง อันนี้ผมหมักไว้แล้วสี่วันนะครับ คือเจ็ดวันคุณเปิดมาก็จะประมาณนี้แหละครับ โอ้โห คุณเห็นฝ้าเห็นฟองไหม อันนี้เป็นตัวบ่งบอกว่าตัวธาตุอาหารเข้มข้นนะ ถ้าฝ้าฟองเยอะๆแบบเนี้ยนะ ตัวไนโตรเจนสูงแน่นอนนะครับ ทีนี้สูงขนาดไหน เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูนะครับ มาดูที่ถังนี้ เอ่อ อันนี้ผมตักมาจากถังนี้แหละนะครับ ถังนี้เป็นตัวที่ผมใช้อยู่ อีกสองถังนี้สำรอง ไอ้ที่ทำใหม่นี่สำรองไว้นะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้ดูนะ ปึ๊บ ตัวไนโตรเจนอยู่ที่พันสามร้อยบวกบวก ฟอสฟอรัส อุ้ย โอ้โห พังไหมเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับ อือหือ อื้อหือ นี่แหละครับ สุดมาก สุดมากครับคุณ อื้อหือ ตามนี้เลยครับ เข้มมาก อันเนี้ยเป็นความเข้มข้นระดับที่เรียกว่าปุ๋ยน้ำเลยนะครับ เราจะเรียกว่าปุ๋ยน้ำอินทรีย์ชีวภาพได้เลยครับ <coughs> อันเนี้ยไม่ได้เรียกมั่วๆนะครับ คือเรียกตามกฎหมายกระทรวงเกษตรเลยนะครับ ถ้าเราจะเรียกปุ๋ยน้ำได้นะครับ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ต้องมากกว่า หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะครับ ตัวเนี้ยเข้มข้นมากๆเนาะ เอ้ย เดี๋ยวผมลองลองเช็คดูก่อน อันนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะ เอาเอาใหม่ๆเลยเนี่ย อ่ะเพิ่งเทลงเลยเนี่ย อุ้ย ตายละ เอาใหม่ๆเลย เอาใหม่ๆเลย เฮ้ย <laughs> คุณดูครับนี่ยังไม่ได้หมักเลยนะนี่เพิ่งเทลงเลยนะครับ อือหือ <laughs> นี่ยังไม่ได้หมักเลยนะครับนี่ โอ้โหจริงๆแค่แค่ แค่คุณเอาไปผสมน้ำคุณก็ใช้ได้เลยนะเนี่ยแต่ว่าถ้าเอาดีๆให้ธาตุอาหารเข้มๆนะครับ เค โอ้โห โอ้โห เค นี่ไม่ต้องหมักก็เลยเอ้ยเลยก็ได้มั้งเนี่ย พีอยู่ที่ <laughs> นี่แหละครับ อันนี้ครั้งแรกของผมเหมือนกันนะโอ้โห ทีนี้หลังจากเราหมักครบเจ็ดวัน <laughs> โอ้มันสุดยอดมากหลังจากหลังจากเรา ครบเจ็ดวันแล้วใช่ไหมครับเราก็จะเอาไปใช้ได้เลยต่อยอดทำอะไรได้บ้างนะเดี๋ยวผมจะเล่าคร่าวๆก่อนนะรายละเอียดเอาไว้คลิปหลังใครสงสัยยังไงคอมเมนต์ หรือทักมาถามผมได้เลยนะครับก็ช่องทางการติดต่อก็อยู่ในลิงก์ไบโอทั้งหมดนะครับ ทีนี้อ่ะกลับมาเข้าเรื่องก่อนหลังจากที่ เรา ทำหัวเชื้อเสร็จแล้วครบเจ็ดวันแล้วเราเอาไปใช้ยังไงได้บ้างนะครับ หนึ่งคือเอามา ทำแกบหมักทำปุ๋ยหมักต่างๆเอาไปบำรุงพืชได้เลยผสมน้ำ ฉีดพ่นลดลาดลงดินได้เลยนะครับ นะ อัตราส่วนก็ประมาณ หนึ่งต่อหนึ่งร้อย หนึ่งต่อสองร้อยนะครับนะคุณดูคุณดูต้น ต้นมะละกอต้นนี้ เมื่อเช้าเนี่ย ลุงเขาทักว่าเอ้ยเหมือนปุ๋ยยูเรียเลย <laughs> ไม่ใช่ยูเรียหรอกครับก็เป็นปุ๋ยน้ำสูตรญี่ปุ่นนี่แหละครับ นะ คือ ตอนเนี้ย เขารวมไปแล้วใช่ไหมครับรวมไปแล้วทั้ง สารอาหารแล้วก็ชีวภาพจุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์ตัวนี้ก็ของดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดให้ฟังทีหลังเป็นอ่ะเอาคร่าวๆก็คือตัวนี้ก็เป็นจุลินทรีย์ประมาณจุลินทรีย์ห้าเหล่าทัพอ่ะผมใช้คำนี้แล้วกัน ห้าเหล่าทัพอ่ะคุณสมบัติ นะครับใช้ทั้งปกป้อง ดินนะ ปรับค่า พี เอช ทุกอย่างเลยคือมันจบในนี้ นะครับ แล้วก็ช่วยบำรุงพืชด้วยช่วยดูแลพืชด้วยนะครับ คือจบเลยนะในตัวเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดเรามาเล่ากันอีกทีหนึ่งนะครับหลักๆเอาเรากลับ <laughs> ออกทะเลอีกแล้วผม เอ่อ คืออันนี้เป็นหัวใจหลักในการ ทำเกษตรอินทรีย์แบบญี่ปุ่นนะครับ คุณลองไปศึกษาต่อดูได้นะครับรูปแบบนี้ครับเป็นหนึ่งในแนวทางการทำเกษตรอินทรีย์ของญี่ปุ่น ที่เรียกว่าบิเซบัตสึ โนโฮอะไรประมาณนี้แหละครับผมศึกษาเรื่องนี้มาเป็นปีแล้วยัง ยัง <laughs> ยังเรียกไม่ค่อยถูกเลยอ่ะผมเรียกว่าแบบเกษตรรูปแบบโมลิแล้วกันง่ายดีนะครับ คือ รูปแบบอันนี้มันจะเปลี่ยนรูปแบบการทำเกษตรอินทรีย์ ของเราให้ง่ายขึ้นไปทั้งระบบเลย คือง่ายยังไงอ่ะผมเล่าคร่าวๆก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปย่อยให้ทีหลัง นะเอาเอาคร่าวๆก็คือ อ่าสามหลัก ในการสามส่วน ในการทำสวนเกษตรแบบอินทรีย์นะครับคือหนึ่งก็จะประกอบด้วยชีวภาพ นะครับสองธาตุอาหารสามกายภาพนะครับกายภาพชีวภาพธาตุอาหารสามส่วนนี้นะครับแล้วรูปแบบโมลิเนี่ยอ่ะเรียกโมลิเนาะ รูปแบบโมลิเนี่ย ต่างยังไง คือเมื่อก่อนนะครับ เราจะเวลาทำดินเนี่ยมันจะงงมากมันสูตรนั้นสูตรนี้เยอะไปหมดเลย เติมนั่นเติมนี่ ไปหมดเลยนะครับกายภาพของรูปแบบนี้คือคุณทำยังไงก็ได้ให้โครงสร้างดินเหมาะกับ ชนิดพืชที่เราปลูก นะ โครงสร้างดินเหมาะกับชนิดพืชที่เราปลูกแล้วก็ฤดูกาลที่เราปลูก นะครับของผมใช้แค่แกลบอย่างเดียว ทำโครงสร้างดินให้ร่วนซุยเหมาะกับ พืชที่ผมปลูก เท่านั้นเลยไม่มีอย่างอื่นเลย ทีนี้ธาตุอาหาร นะส่วนที่สองก็คือ เอ่อชีวภาพเนาะ กายภาพชีวภาพธาตุอาหาร ชีวภาพได้จากไหนนะครับชีวภาพที่จำเป็นมันอยู่ในถังแล้ว นะครับคือเท่านั้นเลยไม่มีอย่างอื่นเลย ธาตุอาหารล่ะส่วนที่สามธาตุอาหารก็อยู่ในถังนั้นแล้วนะครับ คือจบเลยนะครับ จะมีอีกอีกอีกนิดนึงก็คือ ตัว ผสมสร้างดินป่าอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่ารายละเอียด ทีหลังนะครับคือคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับคือมันจะเปลี่ยนมันจะเป็นระบบรูปแบบหรือรูปแบบใหม่เลยนะ เมื่อก่อนเราจะไป ที่เราคุ้นเคยกันคือเราจะยัดทุกอย่างไว้ในรูปแบบดินทั้งหมดเลยใช่ไหมครับอันนี้เราจะทำแยก มันลดทั้งคอสลดทั้งกระบวนการมันลดความงงด้วย <laughs> คุณเวลาทำดินเนี่ยคุณทำแค่โครงสร้างดิน ให้เหมาะกับพืชเท่านั้นที่เหลือให้เป็นส่วน แยกส่วนกันประมาณนี้ครับโอ้งงไหมผม อธิบายงงๆนะ <laughs> โอเคนะครับวันนี้เอาคร่าวๆประมาณนี้ <laughs> คือถ้าติดขัดตรงไหนสงสัยเรื่องอะไร inbox มาได้ทุกช่องทางเลยอยู่ที่ลิงก์ bio หรือทักมาได้เลยนะครับหรือไม่ก็คอมเมนต์สอบถามใต้โพสต์ก็ได้นะครับรูปแบบใหม่ ของ มันมันทำให้การทำเกษตรของเราเนี่ยมันง่ายมันง่ายขึ้นจริงๆจากประสบการณ์ที่ผม เนี่ยปลูกผักกินเองมาเกินสิบปีแล้วนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบที่ง่ายที่สุดนะครับง่ายขนาดไหนง่ายขนาดที่เนี่ย แฟนผม <laughs> จากที่ไม่ชอบทำเพราะว่าเขาบอกว่ามันยุ่งยากมันงงใช่ไหมครับ ทุกวันนี้ทำสวนเองได้ นะทำเองได้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ